เผยหน้าชัดๆน้องวีลิน จมูกโด่ง ผิวชมพู ปากชมพู พ่อเวียร์อุ้มไม่วาง เผยหน้าชัดๆลูกสาวพ่อเวียร์แม่วิกกี้ เรียกได้ว่าไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคุณพ่อนั้นเห่อลูกสาวมากๆเลยทีเดียว สำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและภรรยาวิกกี้พิมลยา เพิ่งจะคลอดลูกสาวไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกห้า ที่ผ่านมา ล่าสุดคุณแม่วิกกี้ก็โพสต์ข้อความระบุว่า ของขวัญวันเกิดในปีนี้ เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ของแม่ที่มีให้ลูก เราเกิดใกล้กันมากเลยลูก ขอให้ลูกเป็นเด็กดี เป็นที่รักของทุกคน มีความสุขในชีวิตนะคะลูก ขอบคุณครอบครัวผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ครูอาจารย์เพื่อนๆ กัลยาณมิตร แฟนคลับที่รักทุกคน และที่สำคัญคือ แดดดี้เวียร์และลูกวีลิน คุณแม่วิกกี้ได้เผยคลิปให้เห็นหน้าชัดๆของลูกสาว เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาแฟนๆ หลงกันไม่ไหวแล้วกับความน่ารักน่าชังของน้อง น้องน่ารักน่าชังมากทีเดียว จมูกโด่ง ปากชมพู น่ารักสุดๆ สำหรับทางคุณพ่อเวียร์กับคุณย่านั้นไม่ต้องพูดถึงเลย เห่อสุดๆ ผลัดกันอุ้มเลยทีเดียว ไม่มีพักจ้า